สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง ย้อนรอยคดีหลอนกับหลอนไดอารี่เช่นเคยนะครับ วันนี้ เราขอย้อนไปถึงคดีอันน่าสลด จนเป็นข่าวครึกโครม ของกลุ่มแรงงานชาวเมียนมา ที่แอบลักลอบเข้ามาในไทย โดยรถบรรทุกห้องเย็น จนมีคนตายถึง54ศพ ในวันที่ 9 เมษายน 2551 เมื่อตำรวจสภ.สุขสำราญจังหวัดระนอง ได้รับแจ้งข่าวจากชาวบ้าน ว่าพบรถบรรทุกห้องเย็น ลักลอบขนแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาหลบหนีเข้าเมือง จอดทิ้งไว้ที่หน้าโรงเรียนบ้านบางกล้วยนอก เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึง ก็พบกับรถบรรทุก10 ล้ออีซูซุสีขาว ทะเบียน 70-0169 ระนอง ซึ่งถูกดัดแปลงเป็นรถบรรทุกห้องเย็น ขนาดกว้าง 2.44 เมตร ยาว 6.25 เมตร สูง 2.5 เมตร ซึ่งภายในเต็มไปด้วยแรงงานชาวเมียนมา นอนหมดสติอยู่เป็นจำนวนมาก ก่อนจะพบว่ามีผู้เสียชีวิตถึง 54 ศพ เป็นชาย 17 ศพ หญิง 37 ศพ จากการสอบสวนพบว่าเป็นกลุ่มแรงงานชาวเมียนมา โดยหนึ่งในผู้รอดชีวิตเล่าว่า พวกตนได้ควักเงินจ่ายให้นายหน้าราวคนละ 5,000 บาทเพื่อลักลอบเข้ามาในไทย ก่อนจะพากันขึ้นรถ ซึ่งในตอนแรกคนก็ยังมีไม่มากนัก แต่เมื่อมีคนทยอยขึ้นมาเรื่อยๆ จึงต้องยืนเบียดเสียดกันราว 121 คน หลังจากรถออกไปได้เพียง 20 นาที แอร์ในรถก็เริ่มดับ ทำให้อากาศเริ่มลดน้อยลงเรื่อยๆผู้คนในรถเริ่มหายใจไม่ออกและดิ้นทุรนทุราย เนื่องจากกำลังจะขาดอากาศหายใจ บางคนทนไม่ไหวจึงพยายามเคาะรถ แต่คนขับก็ไม่ได้ยิน เมื่อเวลาผ่านไปราว 40 นาที หลายคนก็เริ่มหมดสติลง และค่อยๆขาดใจตายไปต่อหน้าต่อตาทีละคน บางคนที่ยังมีสติอยู่ ก็พยายามเคาะรถต่อไปเรื่อยๆจนในที่สุดคนขับรถก็ได้ยิน จึงตัดสินใจจอดรถที่ข้างทาง ซึ่งตนนั้น ก็เป็นหนึ่งในผู้ที่รอดชีวิตมาได้แต่ก็หมดสติไป และมารู้ตัวอีกทีตอนถูกเข้าช่วยเหลือ และนำตัวมานอนอยู่ที่พื้นหญ้าริมถนน ในคืนนั้น ตำรวจไม่พบคนขับรถในที่เกิดเหตุ แต่เขาได้เดินทางเข้ามามอบตัวในเวลาต่อมา และรับสารภาพว่าได้เข้าร่วมขบวนการค้าแรงงานต่างด้าวจริง ซึ่งได้รับการติดต่อจากนายหน้ารายหนึ่ง ให้ขับรถไปรับแรงงานเมียนมาที่แพปลาในจังหวัดระนอง และมีจุดมุ่งหมายไปที่ตำบลวิชิตจังหวัดภูเก็ต โดยได้รับค่าจ้างเป็นเงินจำนวน 80,000 บาท ทางตำรวจจึงได้เข้าจับกลุ่มผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งขบวนการ โดยแบ่งออกเป็น3กลุ่ม คือกลุ่มเจ้าของแพปลา โดยมีคนประสานงานและผู้ติดต่อกับแรงงานชาวเมียนมา กลุ่มที่2คือกลุ่มเจ้าของรถและคนขับรถบรรทุกห้องเย็น กลุ่มที่3คือกลุ่มนายหน้า และได้ดำเนินคดีกับแรงงานชาวเมียนมาทุกคนที่รอดชีวิตในข้อหาลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย โดยมีแรงงาน10คนที่ถูกกันไว้เป็นพยาน กระทั่งในปี 2555 ศาลได้พิพากษา ลงโทษผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด โดยสั่งจำคุก10 ปีเจ้าของรถบรรทุกห้องเย็น ข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและบาดเจ็บสาหัส และฐานร่วมกันช่วยให้คนต่างด้าวพ้นจากการจับกุม โดยมีโทษจำคุกอีก9 ปี และเจ้าของแพปลา ก็ได้รับโทษในฐานความผิดเช่นเดียวกันกับเจ้าของรถรวมถึงคนขับรถด้วย ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่ใช่เหตุการณ์แรกที่มีแรงงานแอบลักลอบเข้ามาและได้จบชีวิตลง ซึ่งหากย้อนกลับไปก็จะพบว่า ได้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ในประเทศไทยมาแล้วอย่างน้อยถึง14 ครั้ง ที่สามารถตรวจสอบได้ ว่ามีแรงงานข้ามชาติมาเสียชีวิตถึง106 คน บาดเจ็บ149 คน และสูญหายอีก15 คน เช่นเหตุการณ์ในวันที่ 19 มีนาคม 2551 ที่จังหวัดอุบลราชธานี ได้มีรถปิกอัพแหกโค้ง ทำให้แรงงานลาวเสียชีวิตไป 9 คน และบาดเจ็บอีก 13 คน ในวันที่ 22 ธันวาคม 2550 ที่จังหวัดระนอง ได้มีเหตุการณ์เรือล่มในทะเลอันดามัน ทำให้แรงงานชาวพม่าที่แอบลักลอบเข้ามา เสียชีวิตไปถึง 22 คน ซึ่งยังมีเหตุการณ์ของแรงงานที่แอบลักลอบเข้ามาในประเทศไทย และต้องเผชิญกับชะตากรรม ที่บางครั้งก็โชคดีแต่บางครั้งก็โชคร้ายต้องมาจบชีวิตลง เหมือนอย่างเหตุการณ์รถห้องเย็นมรณะ54ศพ จากเรื่องราวที่เกิดขึ้น แม้จะมีคนตายเป็นจำนวนมาก แต่ข่าวคราวของแก๊งลักลอบพาคนเข้าประเทศ ก็ยังมีให้ได้ยินอยู่เรื่อยๆโดยเฉพาะชาวเมียนมา ที่ยอมละทิ้งบ้านเกิดและเสี่ยงโชคแอบลักลอบเข้ามาด้วยความหวังที่ว่าจะมาหางานหาเงินในประเทศไทยเพื่อส่งกลับไปเลี้ยงดูครอบครัว ก็จบไปแล้วนะครับกับช่วง ย้อนรอยคดีหลอนโดยหลอนไดอารี่ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ ใครที่อยากให้เรานำคดีไหนมาเล่าให้ฟังและทำเป็นแอนิเมชันอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และช่วยกันกด Subscribe ใน YouTube ให้พวกเราถึง5ล้านซับเร็วๆด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเราหลอนไดอารี่ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ